ราคาพุ่งไม่หยุดแล้ว เมื่อสกายสปอร์ต สื่อดังในอังกฤษ รายงานข่าวเพิ่มเติมว่าอัลอิตติฮัดอาจทุ่มข้อเสนอรวมแล้วกว่า 150 ล้านปอนด์เป็นค่าตัวของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ปีกยาแก้ปวดของหงส์แดงลิเวอร์พูล กัปตันทีมชาติอียิปต์ยังเป็นเป้าหมายสำคัญของมหาเศรษฐีตะวันออกกลางก่อนปิดตลาดซื้อขายนักเตะในวันพรุ่งนี้ ซึ่งลีกซาอุจะปิดตลาดช้ากว่า คือปิดในวันที่ 7 กันยายน ตามรายงานระบุว่าอัลอิตติฮัดพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยให้บังโมถึง 1.5 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่ค่าตัวนั้นเมื่อรวมแอดออนแล้วอาจพุ่งไปถึง 150 ล้านปอนด์เลยทีเดียว อย่างไรก็ดี ยอดทีมจากแอนฟิลด์ยังไม่เปลี่ยนจุดยืนที่ว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไม่ได้มีเอาไว้ขาย และที่ผ่านมายังไม่ได้รับข้อเสนอแบบจริงๆจังๆ แม้รามี่ อับบาส เอเย่นต์ของนักเตะพยายามจะออกมาปฏิเสธการย้ายสังกัด หากการย้ายสังกัดเกิดขึ้นจริง ก็เชื่อได้ว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะกลายเป็นแข้งที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในซาอุดีโปรลีกเลยทีเดียว อย่างไรก็ดี อัลอิตติฮัดทราบดีว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลคงไม่ยอมลดจุดยืนของตัวเองว่าสตาร์วัย 31 ปีของเขาไม่ได้มีเอาไว้ขาย โดยไม่ได้คิดจะขายง่ายๆ แม้ตัวเลขดังกล่าวจะเย้ายวนใจก็ตามที นั่นทำให้พวกเขาหวังว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะเป็นคนเดินเรื่องผลักดันการย้ายสังกัดของตัวเอง แต่เท่าที่ผ่านมาตัวนักเตะก็ยังไม่ได้มีทีท่าอะไรกับเรื่องนี้ โดยข่าวล่าสุดของ Daily Mail รายงานตามมาว่าอัลอิตติฮัดเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลถึง 118 ล้านปอนด์เพื่อโน้มน้าวให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ลิเวอร์พูลแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ต้องการขายดาวเตะทีมชาติอียิปต์และเชื่อกันว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะรู้สึกโกรธสโมสรอย่างมากหากจะขายโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในซัมเมอร์นี้ โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลทราบดีว่าการย้ายสังกัดของซาลาห์อาจทำให้ฤดูกาลของพวกเขาและโปรเจกต์แผนการต่างๆทั้งหมดของคล็อปป์ในถิ่นแอนฟิลด์จะต้องหยุดชะงักและต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมด กระนั้นตัวแทนจากซาอุดีอาระเบียได้เดินทางไปยังยุโรปและสื่อระบุว่าพวกเขามีกำลังใจว่าผู้เล่นอย่างซาลาห์กระตือรือร้นรับฟังข้อเสนอ ซาอัด อัลลาซิด ผู้บริหารระดับสูงของซาอุดีโปรลีกเดินทางไปฝรั่งเศสเมื่อวันอังคาร และจะประจำอยู่ที่เมืองคานในช่วงเวลาที่เหลือของตลาดซื้อขายนักเตะ เพื่อดูดนักเตะดาวดังเข้าสู่ซาอุดีโปรลีกของพวกเขา และหลังจากใช้จ่ายซื้อเหล่าสตาร์หลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว โมฮัมเหม็ด ซาลาห์คือผู้เล่นที่สโมสรซาอุดีโปรลีกมองว่าเป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุด พวกเขามองว่าเหล่านักเตะจากลิเวอร์พูลเป็นกลไกทางการตลาดขนาดใหญ่ เนื่องจากแบรนด์ของพวกเขาและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ คือนักกีฬาอาหรับที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกคนหนึ่ง อัลอิติฮัดสโมสรที่ต้องการตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้พากตัวฟาบินโญมาจากลิเวอร์พูลและยังสามารถคว้าดาวดังอย่างคาริมเบนเซม่าและเอ็นโกโลกองเต้ให้มาอยู่กับทีมที่มีนูโน่ เอสปิริโต ซานโตเป็นกุนซืออีกด้วย โดยอัลอิติฮัดสโมสรซาอุดีโปรลีกกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของหงส์แดงลิเวอร์พูลไปเสริมแนวรับ นับตั้งแต่ย้ายจากเอเบไลซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลโดยค่าตัวรวม 35 ล้านปอนด์เมื่อ 3 ฤดูกาลที่แล้ว โกนาเต้ก็กลายเป็นคู่หูคนสำคัญในแนวรับคู่กับเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์ฮาล์ฟกัปตันทีมหงส์แดงมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามคงเป็นเรื่องยากที่อัลอิติฮัดจะได้ลายเซ็นของแนวรับรายนี้ไปครอบครอง เนื่องจากโกนาเต้ยังเป็นคีย์ของเจอร์เก้นคล็อปและเจ้าตัวก็ไม่มีความต้องการจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์อีกด้วย สำหรับปราการหลังวัย 24 ปี นามว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปรวมทุกรายการ 172 เกม แล้วซัดไปถึง 9 ประตูด้วยกัน แต่ในช่วงที่ข่าวของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ย้ายทีมหนักๆ สตีฟ แม็กมานามาน อดีตปีกชื่อดังของลิเวอร์พูลกลับมามองว่าทีมหงส์แดงคงไม่มีทางปล่อยตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวเตะตัวเก่งให้ย้ายออกจากทีมในตลาดซื้อขายรอบนี้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นซัมเมอร์หน้าก็ไม่แน่ โดยโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กำลังตกเป็นประเด็นในเรื่องของการย้ายไปเล่นยังลีกซาอุดีโปรลีก หลังมีข่าวว่าอัลอิติฮัดได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า 129 ล้านปอนด์มาให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาแล้ว บางทีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อาจจะต้องย้ายในตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมไม่มีความแบบนั้นนะ เอาจริงๆ จังหวะเวลาของการย้ายครั้งนี้มันผิดมาก นั่นไม่น่าเกิดขึ้นในตลาดซื้อขายรอบนี้ อดีตดาวเตะลิเวอร์พูลแสดงความเห็นกับเบทเฟด ผมไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องเงิน เพราะมันสายเกินไปแล้วที่ลิเวอร์พูลจะเสียโมซาลาห์ไปตอนนี้ ถึงแม้มันจะได้ค่าตัว 100-200 ล้านปอนด์ นั่นเป็นไปไม่ได้ที่จะมาพิจารณา ถ้ามันเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นั่นก็อาจจะใช่ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อดูจากเวลาในตลาดซื้อขายรอบนี้ มันไม่มีโอกาสที่การย้ายครั้งนี้จะเกิดขึ้น เพราะเจอเก้นคล็อปจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด การย้ายอาจเกิดขึ้นในฤดูกาลหน้า เพราะเขาอายุ 32 ปี และหากตัวเลข ค่าตัวและค่าเหนื่อยที่ถูกกล่าวถึงยังคงเท่าเดิม แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ทั้งลิเวอร์พูลและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะต้องพิจารณาอย่างแน่นอน แน่นอนว่าหากเงินเหมาะสม มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเตะและสโมสร แต่ถ้าโมขอย้ายออกไปในซัมเมอร์หน้า ผมแน่ใจว่านี่จะเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะเอามาพิจารณา มันเหมือนกับตอนที่เรอัลมาดริดยอมให้คาเซมิโร่ย้ายออกไปเพราะเงินมันดีมาก เมื่อนักเตะอยู่กับสโมสรของคุณมาเป็นเวลานาน และเป็นซูเปอร์สตาร์สำหรับคุณ คุณจะไม่ปฏิเสธการขอร้องย้ายทีมเลยทีเดียว คุณจะไม่ปฏิเสธการร้องขอย้ายทีมเลย สำหรับวันนี้ผมหาวีบีขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ